ไปไหนหรอ มายัง ไม่เอาฟุตบอล
ต่อไปเป็นการแข่งขันนะครับระหว่างหัวบึงกับบึงน้อยนะครับในคู่ที่หนึ่ง นักกีฬาทั้งสองทีมลงสนามครับ หัวบึง นี่ครับ
เสื้อเขียนบือโมหก
เสียครับ ดีครับ รถครับ เก้าสาม เสียครับ
ไปดูฟุตบอลบ้างไหม
เสียครับ เสียครับ เสีย เปลี่ยนส่ง ห้า เสียครับ
ไปพ่อมันบอล
เสิร์ฟเหยียบเส้น แปดยี่สิบ
เซตแรกของแปดได้เกมแรก
สรุปผลการแข่งขัน ในเซตที่หนึ่งนะครับ
อ้าวฟุตบอล
บ้าน
แล้วเหรอคะ
บ้านบึงน้อยชนะ ยี่สิบเอ็ดต่อแปดนักกีฬาเปลี่ยนแดน พักหนึ่งนาที